นี่จะรีวิวภายในบ้านครับ ที่เสร็จจะส่งงานเรียบร้อยครับ อันนี้คือ ห้องรับแขกครับ เดินเข้ามาทางหน้าบ้าน พอหันไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ อันนี้คือแถมให้เจ้าของบ้านครับ ประตูด้านหลังในปกติไม่มีนะครับ แล้วพอหันมาตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หันไปทางด้านขวาก็จะเป็น ห้องนอนติดกับ ไอ้ทาง ไอ้ ถนนหน้าบ้านครับ มีหน้าต่างให้สองบาน ปลั๊กไฟสองสามจุดครับ ตรงมาก็เจอห้องที่สอง ห้องที่สองก็มีหน้าต่างให้สองบานครับ สวยครับ จบแล้วครับ ส่งงานแล้วครับ สวัสดีครับ